สวัสดีตอนเช้า วันนี้ชีวิตอีแม่ ต้องได้กางฮ่ม เพราะว่าฝนตก รายงานอากาศวันนี้ไม่หนาวค่ะ ตื่นมาจั่งใดหิมะเต็ม เมื่อวานนี้แปน ตื่นมามื้อนี้เต็ม ต้นไม้กะหิมะเกาะ สวยงามค่ะ อุปสรรคในการเดินไปเรียนวันนี้ ยากยากค่ะ ถ้าหิมะมันเยอะแบบนี้นะคะทุกคน มันจะเดินยากมาก มันเหมือนถ่วง ถ่วงแรง ออกกำลังกายไป เหมือนออกกำลังกายไปเรียนเลยจ้ะ บรรยากาศ ฝนตกด้วยนะ วันนี้น่ะ ไม่หนาวมากแล้วก็ถือว่าเดินชิวๆข้างนอกได้เนาะ แต่ว่าหิมะหนามาก เต็มแบบอลังการ คืนเดียวอิหยังมาตกเร็ว <laughs> แต่ว่าต้นไม้สวยมากทุกคน ต้นไม้มีใบไม้เป็นสีขาว ซึ่งเป็นหิมะนั่นเองนะคะ <sighs> เดี๋ยวให้ดู ให้ดู มันสวยจริงๆนะทุกคน ดู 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 ถ้าอากาศมันไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ติดลบมากนะคะ หิมะมันจะไม่แข็ง เห็นไหม สังเกตไหม เวลาตะกี้เดิน มันไม่มีเสียง ถ้ามันติดลบ 10 ขึ้นนี่แหละ เราเดินแล้วหิมะมันจะเสียงขอบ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  แต่อันนี้มันเป็นนุ่มๆนะคะทุกคน แต่เดินยากมาก วันนี้แม่ก็ฉายเดี่ยวเดินไปเรียนเหมือนเดิม <sighs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกประมาณ หน้าหนาวมันจะเป็นเดือนธันวา มกรา กุมภาเนาะ แล้วทีนี้มันก็จะหมดหน้าหนาว แล้วหิมะก็จะละลาย แล้วก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็จะเป็นหน้าร้อน วันนี้ที่รอคอย โอ๊ย เมื่อย ทั้งย่างทั้งเมื่อย ฟันฝ่าหิมะทุกคน แล้วฝนตกด้วยนะ ต้องได้กางร่มเนาะ ชีวิตเมืองหนาว ถามว่าไปเรียนอะไรใช่ไหม มีคนบอกว่าไปเรียนอะไรนะคะ ก็ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ขั้นพื้นฐานเลย เบสิก เบสิกเลย ทุกคนจะต้องเรียนภาษาก่อนนะ ถึงจะใช้ชีวิตที่นี่ได้ปกติ จะต้องรู้ พูดกันรู้เรื่อง คุยกันรู้เรื่อง อ่านออกเขียนได้เนาะ ถ้าเทียบตอนนี้เหรอ ตะกี้ก็เรียนประมาณประถม <laughs> ประถมปลาย ป.5 ป.6 นี่แหละ พอจบ ป.5 ป.6 เสร็จแล้วก็จะไปเทียบเข้า แม้มันนี่คือ <laughs> หนทางคือหนาแฮงแท้ จะข้ามทางรถไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ประมาณประถมปลายเนาะ แต่ว่ามันยากมากนะ ไม่มีภาษาไทยเลย เสร็จจบจากอันนี้เสร็จก็จะเข้า มัธยมต้น มัธยมปลาย แล้วก็ต่อมหาลัย ถ้าจะไปสายอาชีพ เฉพาะทาง ถ้าอยากเรียนเฉพาะทางนะคะ ก็จะต้อง เรียนเพิ่มไปอีกนะ หรือว่าใครจะทำงานเรียนไปด้วยก็ทำ แต่ตอนที่ลักกี้อยู่ไทยนะ ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย ทำงานพิเศษด้วย แต่ที่นี่มีเอ็กซ์ตร้าเพิ่มก็คือเลี้ยงลูกด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดยอดเลย เหนื่อยทุกคน เหนื่อยเดิน หิมะมันหนาจริงๆค่ะ เอาบรรยากาศ เมืองหนาวมาฝาก ไม่รู้ว่าบ้านเราอากาศเป็นยังไงนะตอนนี้ ขาวไปหมดเลยค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่ยังไม่มาเกตหิมะออกนะ ทุกที่ก็ยังเป็นหิมะหนาๆแบบนี้นะคะ สู้ๆต่อไป ชีวิตคุณแม่ ชีวิตนักเรียนเมืองนอก <laughs> ถ้าอยู่ไทยอีกหนึ่งขั้นแม่ก็จะจบด็อกเตอร์แล้วนะคะ แต่ว่ามานี่ต้องเรียนประถมใหม่ <laughs> ต้องเรียนประถมปลายใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเดินยากมาก โอเค บ๊ายบายทุกคน ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ พร้อมเรียนนะคะ ตอนนี้มาถึงก่อน 5 นาทีนะคะทุกคน <laughs> ชีวิตเมืองนอกมันไม่ได้ง่าย แล้วก็มันไม่ได้ยากนะคะ